ครับพี่น้องสวัสดีครับ ตอนนี้พ่อเด่นก็อยู่บ้านดงสารอยู่เนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันได้เมือบ้าน เด่นพาเบิ่งคลองไส้ไก่ น้ำก็เริ่มบกหลายเนาะพี่น้องเนาะ ปลาก็สิเริ่มหมดแน่แล้วนี่ บ่อนบ่หลายเนาะ ขาวตัวนี้บ่ตาย เพิ่นเขี่ยดินถม โอ้ ขี้กะปอม ขี้กะปอม โอ้ บักน้ำเป็นหมากอีกแล้ว บักพร้าวมันเป็นหยังคือใบแห้งเนาะ ดินมันแห้งไวปานนี้บ่พี่น้องวะ ใบแห้งคือทรงสิบ่ใหญ่นะ ย่านมันตายหมดอยู่ ใบมันแห้ง โอ้ ผมมองต้นน้อยๆเป็นดอก มันสิตายก็บ่ตาย นี่ก็สาปลาเพิ่นนะพี่น้อง นี่มันฮ้อน มันปลาหมดแล้วบุนี่ เพิ่นเอาขึ้นหมดแล้วบุ เด่นก็บ่จักนำเพิ่นเนาะ ครับ ย่างเล่นซื่อดอกพี่น้อง น้องตั้งกับแม่เพิ่นก็อยู่ในเฮือน เพิ่นพักผ่อนเพิ่นบอก พ่อเด่นก็ว่าสิกลับอยู่ดอกพี่น้อง มันนั่น ว่ามันบอกซื่อว่ามันบ่เป็นตาอยู่เนาะพี่น้อง มาแล้วก็บ่เป็นตาอยู่เนาะ ม่วงต้นนี้ สัตว์ลวกๆขึ้นเลยนี่ แต่ว่าที่อยู่นี่ก็ 500,000 ก็บ่หลายดอกว่าพี่น้อง ถ้ามันหามาไถแล้วก็ได้ ก็เพิ่นว่า โอ้ ดอกกระเจี๊ยบ ดอกกระเจี๊ยบ นี่แม่เพิ่นก็ปล่อยแล้วเนาะพี่น้อง น้ำก็บกหมดแล้ว พ่อเด่นต่อแป๊บไว้ ซื้อแป๊บมา มันหน่อยๆ ก็สิเป็นสวนร้างไว้พี่น้อง คิดว่าต่อไป อันนี้ที่พ่อเด่นเลี้ยงกบไว้แต่ก่อนเนาะพี่น้อง เอากบออกปล่อยไปทั่วทีป โอ้ กล้วยเคียนี่สุกหมดแล้ว ต้นตันเอียง บอกเพิ่นมาตัดเอาอยู่ สิมาไงบ่ น้ำก็บกหลายแล้ว ดินมันแห้งไวนะพี่น้องแถวนี้ ก็สิตายหมดแล้วต้นไม้ ต้นนี้ก็ตายแล้ว มันก็สิยังแน่ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงนี่บ่ตายแล้วพี่น้อง น้ำบกหมดแล้วล่ะ อันใดก็ได้ ใดก็บ่ได้ใส่สูบจักเทื่อ คือสิเป็นสวนร้างแล้วพี่น้องต่อไป ต้นนี้ก็ใหญ่ บักมี่เริ่มเป็นหมากหมดแล้ว ยาย เป็นได ผมบ่เข้าไปทางในเด้อ
แม่วิ่งแม่ลูกยาก
อ๋อ วินนี่วะ ผมว่าสิออกเมียเด้อ
แม่เว้าไปนำเสีย
ครับ บ่มีหยัง คือได้พี่น้องกับพาพี่น้องเลาะเบิ่งซื่อเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ